ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมก็จะพาเที่ยวนะครับ งานเกษตรกำแพงแสนนะครับ ก็จะมีรถ shuttle bus พาเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันไม้ต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นพันไม้ต่างๆภายในงานนะครับ สวนกำนันฉลองนะครับ พันไม้ต่างๆที่นำมาจัดแสดงในงานเกษตรนะครับ
รับชมฟรีได้แล้ววันนี้ที่บูธ My by AT ลูกค้าเดิมที่ใช้บริการอยู่แล้วสามารถร่วมสนุกโดยการประมูล